โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสอนทำระบบเซฟหรือว่า Data Store นะครับ โอเคนะครับ วิธีการทำระบบเซฟ Data Store เนี่ยซึ่งมันจะเป็นวิธีที่แบบว่ามันยากนะครับ คือมันไม่ได้ยากหรอกคือว่ามันเข้าใจยากนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับโดยการนะครับให้เราทำการ Ctrl A Ctrl C นะครับตามด้วยไปที่ ChatGPT นะครับ Ctrl V นะบอกมันว่าทำระบบเซฟให้หน่อย แล้วเราก็รอมันนะครับ แล้วเราก็ทำการก๊อปว่างโอเคนะผมก็จะมาอธิบายนะครับอ่ะเกม Get Service Data Store Service นะเรากำหนดตัวแปรมันก็คือเราใช้ตัวแปร Data Store Service ของ Roblox นั่นก็คือเป็น Data Store ของเกมนะครับโอเค ต่อไปนะเราก็ call Data Store นะครับก็คือเรากำหนด Data Store ขึ้นมานะก็คือเป็น Data Coin แล้วนะคนก็คือ call Data ไปหนึ่งเนาะ ChatGPT เนี่ยให้เราเป็นมาเป็นฟังก์ชันนะ Set up player นะครับต้องแปล player เนาะสร้าง leaderstats นะครับเหมือนเดิมนะตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะไปนะครับ local success หรือว่าเอ่อ local success save pcall function นะอ่ะโอเค pcall function คืออะไรนะครับ pcall function คือ protect function นั่นก็คือการที่เราเนี่ยคิดว่าโค้ดเนี่ยมันจะ error หรือเปล่านะครับก็เลยทำการใส่เข้าไปในนี้เนาะเพื่อป้องกันการมัน error นะเราก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับโดยการ return ออกมานะเป็น coin data store นะครับ get anything นะครับ get anything ก็คือการหาค่าข้อมูลจากใน data ของ player นะครับก็คือเท่ากับ the user ก็คือใช้ key ของ player นั่นก็คือตัวเลข user ไอ ดี ของ player เนาะในการหา data นะคนดู ถ้ามันมี data เนี่ย coin value นะคนดูเท่ากับศูนย์นะถ้าสมมติว่ามันมันแบบว่ามันเจอ data นะก็คืออยู่ข้างล่างเนาะถ้า if success นะคุณถ้ามันถ้ามันแบบว่ามันไม่ error เนี่ยมันก็จะทำการมันก็มันมันก็จะทำการ coin value เท่ากับ save data นะก็คือ data ที่เรา return ออกมานะคนดูโอเค ต่อไปนะฟังก์ชัน save player นะคนดูก็คือการเวลาผู้เล่นออกนะครับ ต่อไปนะมาทำการหา leaderstats ของผู้เล่นนะ หา coin ของผู้เล่นนะครับตับด้วยเหมือนเดิมครับ p call function success กับ error นะ ก็คือคราวนี้จะเป็น error แทนนะคนดู ก็คือให้เราหาให้เราใช้ฟังก์ชันก็คือ coin set async key player นะตามด้วยจำนวนที่เราจะเซฟนะคนดูก็คือเราเนี่ยทำการเซฟ data ของ player นะครับ เป็นเลขของ player คนเนี้ย ไอ ดี คนเนี้ย แล้วก็ตามด้วย coin ของ player นะครับ dot value นะ ถ้ามันเซฟเนี่ย ก็จะให้มันพิมพ์ออกมาเฉยๆนะครับว่าเราเซฟออกมาตรง output นะ ต่อไปนะครับ player dot player address นะครับ ก็คือถ้า player เข้าเกมมาเนี่ย ให้มัน connect ตามด้วยฟังก์ชันที่เขียนไว้ข้างบนนะ set up player นะคนดู player removing ก็คือ save player นะคือนี้ถ้ากดออกเกมเนาะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเป็นการกดออกเกมกระทันหันนะคนดูก็คือแบบว่าแบบกด alternate F สี่ ออกนะ ก็จะทำการเซฟของตัว player ของนั้นนะ โอเค ลอง test กันดูนะ กด play นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับไปเปิด เอ พี ไอ นะคนดูเพื่อที่จะให้ระบบมันใช้งานได้นะไปที่ไฟล์ Game Setting Security Enable Studio Access to เอ พี ไอ นะครับ เปิดเลยแล้วก็กด Save ผมมีอยู่ ร้อยห้าสิบ นะคนดู พอดีว่าผมลอง test ดูนะ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ ไปที่ leaderstats ของเรานะ ปรับเป็น พันห้าร้อย กันนะคนดู กลับมาที่ตัวเกมเรานะครับ กด E S C กด Leave นะครับ สังเกตได้ว่า output เขียนว่า save แล้วนะ เราเล่นรอบนึงนะคนดู สังเกตนะครับ เรามี coin อยู่พันห้าครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ที่ผมไม่ที่ผมไม่เขียนสดๆให้ดูนะ เพราะว่ามันเข้าใจยากนะ ก็คือมันจะคลิปจะยาวเนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย